มีใครพูดอีกไหมทั้งน้องและเพื่อน มีอะไรไหม น้องสาวประหลัดโหน่งว่าไง ทั้งน้องสาวด้วย
ค่ะหลวงตา ก็ เดี๋ยวหนูจะถ่ายทอดคำพูดของเจ๊จิ๋งขอเรียกเจ๊จิ๋งนะคะ ตอนที่ทราบข่าวร้ายอะค่ะหนูก็ ตกใจก่อนเพื่อนเลยแล้ว <laughs> ก็ โทษโน่นโทษนี่ค่ะเหมือนที่เจ๊จิ๋งเขียนในหนังสือเลยว่าแบบว่า เจ๊จิ๋งทำดีมาตั้งเยอะมีบุญบารมีตั้งเยอะทำไมถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจ๊จิ๋งก็บอกว่า ไฟมันไม่เลือกคนดีคนไม่ดี <laughs> ถ้ามันมาแล้วก็คือเราก็ต้องยอมรับว่าเราอยู่ในเส้นทางของมันค่ะคือเจ๊จิ๋งว่า สิ่งที่เจ๊จิ๋งเจอนั้นเป็น วิบากกรรมเก่าอะค่ะมันคนละเรื่องกับบุญบารมีที่ทำมาก็ต้องยอมรับไปเคยไปทำอะไรกับเขามาก็ต้องยอมรับไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอยู่ครั้งนึงหนูได้ขึ้นมาเจอเจ๊จิ๋งตอนนั้นหลังเจ๊จิ๋งผ่าตัดลำไส้เสร็จครั้งแรกอะค่ะเป็นช่วงเพิ่งอยู่ในช่วงของวันวิสาขบูชาค่ะวันพระใหญ่ ตอนนั้นพ่อกับแม่ออกมานอกห้องแล้วก็หนูอยู่กับเจ๊จิ๋งสองคน แล้วก็อยู่ดีๆเจ๊จิ๋งก็ร้องไห้แบบร้องไห้เยอะมากเลยค่ะคือน้ำตาไหลแล้วก็แบบ เยอะเยอะมากๆแล้วก็เจ๊จิ๋งบอกหนูว่าเนี่ยรู้ไหม <laughs> เจ๊จิ๋งไม่เคยร้องต่อหน้าใครเลยแล้วก็ไม่เคยร้องกับเรื่องนี้สักครั้งนึงเรื่องที่เป็นเนี่ยค่ะ เรื่องความเจ็บป่วยไม่สบายแล้วก็หนูก็ถามว่าแล้วครั้งนี้ร้องทำไม ก็เขาก็บอกว่า เขาซาบซึ้งที่เขารอดมาได้อะค่ะคือว่าวันนั้นเป็นวันที่เขาหลังผ่าตัดเขาสลึมสลือมากอะค่ะแล้วก็ ขออธิษฐานจิตกับพระพุทธเจ้าในวันพระใหญ่อะค่ะว่าถ้าเกิด ยังสามารถรอดไปได้เนี่ยเขาจะพาพ่อกับแม่มากราบหลวงตาแล้วก็ชวนพ่อกับแม่ปฏิบัติธรรม คือเหมือนเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เขาแบบอธิษฐานเพื่อคนอื่น 100% เลยอะค่ะเขาก็เลยว่าเขาซาบซึ้งที่เขารอดมาได้ค่ะ แล้วก็พอช่วงหลังที่ว่า เจ๊จิ๋งเป็นหนักอะค่ะช่วงอาทิตย์สุดท้ายที่ว่าเหมือนกับน่าจะเป็นเวทนาใหญ่สุดแล้วค่ะก็คือตั้งแต่เริ่ม คืออาการทรุดลงวันต่อวันต่อวันแบบที่อาจารย์เขาหาสาเหตุไม่ได้เลยอะค่ะ ว่าทำไมถึงทรุดลงเร็วขนาดนั้นจากที่เดินไปเข้าห้องน้ำได้เอาไม่ไหวถ้างั้นก็เหนื่อยมากเข้าห้องน้ำข้างเตียงอีกวันนึงก็ไม่ไหวเข้าห้องน้ำบนเตียงอีกวันนึงก็ไม่ไหวเหนื่อยมากใส่แพมเพิร์ส พอสักพักนึงเริ่มพูดวิดีโอคอลกับเราที่บ้านไม่ได้สักคำนึงเริ่มเหนื่อย พอสักพักนึงก็นอนหายใจเฉยๆก็ยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีกแล้วก็ กินก็กินไม่ได้แล้วก็พอสักวันสองวันสุดท้ายก็เริ่มพูดไม่รู้เรื่องอะค่ะเหมือนกับพูดสับสนพูดในสมัยเด็กอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นที่บ้านก็คือเหมือนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะคะคือถึงหนูไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพไม่ได้เฝ้ากับพ่อกับแม่แต่ว่าก็โทรถามตลอดก็รู้สึกว่า มันสะเทือนใจมากค่ะแล้วก็มันหนักมากเพราะฉะนั้นตอนนั้นสิ่งที่เรา ขอกันคิดว่าน่าจะตรงกับในใจพ่อกับแม่ด้วยก็คือว่า ไม่อยากยึดเจ๊จิ๋งไว้แล้วอะค่ะ คือไม่อยากพยายามให้หมอช่วยแล้วก็คือรู้ว่าเขาคงไม่ได้ดีขึ้นในวันสองวันคืออีกนิดเดียวก็เขาทรมานเรื่อยๆแล้วอะค่ะ ก็รู้สึกว่ายังไงก็ได้ก็คือถ้าเจ๊จิ๋งสงบได้ตรงนั้นก็คือดีกว่าค่ะแล้วก็พอสุดท้ายพอเขาไปอย่างสงบเนี่ยเราก็เลยว่าโอ้ครอบครัวโอเคกว่าค่ะคือ ดีกว่าเห็นเขาทรมานต่อค่ะ คือมันก็เลยทำให้ทุกคน คิดว่าแบบเจ๊จิ๋งเตรียมครอบครัวมาดีมากค่ะคือว่า ทุกคนก็ใจสงสัยว่าทำไมครอบครัวถึงก้าวข้ามช่วงนี้ได้แบบไม่ฟูมฟายอะค่ะเพราะว่าเรา ผ่านช่วงที่หนักที่สุดมาแล้วอะค่ะ ก็เลยว่าไม่ยึดติดเขาวันดีกว่า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุก็หลายคนก็งงว่ามางานศพ ไม่รู้สึกว่ามัน อะไรนะมันเศร้ามันปวดหัวมัน เครียด ในงานนี้มีความสงบงานนี้สงบ ไม่มีใครร้องไห้ มีความสงบร่มเย็น ในงานก็สงบหมด คนก็เยอะ ไม่คนเยอะแต่ไม่วุ่นวาย หลายคนก็รู้ว่าคนเยอะแต่ไม่วุ่นวายทุกอย่างมันก็เรียบง่าย แล้วก็สงบร่มเย็น ฟ้าก็เปิดเป็นใจนะ ฝนตกมาตลอดเลยนะ พอถึงวันจะเผาเนี่ยฟ้าเปิดทะลุมาเลย ร่มเย็น เอาว่าไงปลัดนง
ขอโอกาสเจ้าค่ะนมัสการหลวงตา จริงๆแล้ว ก่อนหน้านั้นช่วงที่หยุดยาว 4-5 วัน ปลัดโหน่งเคยขออนุญาตอยากไปเฝ้าคุณหมอแต่ก็อนุญาตให้เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ แต่ก็ได้วิดีโอคอลแล้วก็ไลน์คุยกันเจ้าค่ะ หมอบอกว่า พี่โหน่งทำใจไว้บ้างยัง เรามาลากันเลยไหม ปลัดโหน่งก็เลยบอกว่ายังไม่พร้อมเจ้าค่ะ ก็คงเป็นช่วงเวลาที่ดี ที่ปลัดโหน่งไม่ได้ไปเฝ้าในช่วงสุดท้ายเพราะว่ายังยึดอยู่เยอะยังทำใจไม่ได้ ก็คงเป็นสิ่งที่ดีมากๆเจ้าค่ะ แต่หลังจากพอทราบข่าวว่าคุณหมอจิงได้เสียแล้วแม่ได้ไลน์ไปบอก วันนั้นปลัดนงร้องไห้เจ้าค่ะ ร้องไห้เสียใจแล้วก็ทันทีที่ ร้องไห้ก็จะได้ยินเสียงเลยเจ้าค่ะ ว่า พี่หนงไม่ต้องร้องไห้โลกใบใหม่ของหมอมีแต่ความสงบมีแต่แสงสีทองเจ้าค่ะ เสียงนั้นก็ เกิดขึ้นมาเจ้าค่ะแล้วก็ ตอนที่ ได้พูดคุยกันในที่เป็นตัวเป็นตนเลยไม่มีอะไรที่จะยึดได้ ไม่มีอะไรที่จะ มีอยู่ในโลกใบนี้ขอให้พี่โหน่งมีสติตลอดเวลามีเครื่องอยู่ มีความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศรัทธาในองค์หลวงตาศรัทธาในพระพุทธเจ้า แล้วพบกันในวิสังขารเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
เจ้าค่ะ
อ้าวใครอีกมีไหม วัน พอดีวันเผาพอดีอ้าว มีไลน์เข้ามาจากคุณหญิงจำนงศรีเจ้าของโรงพยาบาลจากสุรตนิน เขาสนิทกับหมอตุจริงว่านะเพราะว่า คุณหญิงจำนงศรีก็เป็นประธานมูลนิธิ ชีวมิตร การประคบประคองดูแลคนไข้ระยะสุดท้ายแล้วก็ให้ความสุข เป็น peaceful death คือให้คนไข้ สิ้นชีวิตอย่างสงบ ก็ได้ให้หมอทุกจริงเข้าทำงานนี้ร่วมกันด้วยจนเกิดเหมือนกับเป็นเพื่อนกันเลยคือ อายุต่างกันแต่ เป็นเพื่อนต่างวัย หมอทุกจริงก็ยังวาดภาพพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ปัญจคีรีเนี่ยให้คุณหญิงจำนงศรีนะ ที่ว่าเอามาให้หลวงตาที่ฐานให้ไปแล้ว
อันนั้น มีอาจารย์วาดรูปอะค่ะเขาวาดให้หมอจิง หมายถึงว่าให้เก็บไว้ที่บ้านแต่ว่ารูปที่ให้คุณหญิงจำนงศรีก็จะเป็น
อ๋อ
รูปเนน
อ๋อ
ซึ่งจุงจิง
เข้าใจผิดเข้าใจผิดรูปเนนใช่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 
ค่ะ ค่ะจุงจิงวาดเองอันนั้นค่ะแล้วก็ได้ให้ วันนั้นเป็นวันที่ คุณหญิงได้ทำไข่ตุ๋นค่ะ ทำไข่ตุ๋นไปให้จุงจิงทานที่โรงพยาบาลแล้วก็นั่งคุยกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวจะมาให้หมอสอนต่อ แล้วก็หมอจุงจิงบอกว่าอาจจะไม่คงไม่มีโอกาสแล้วล่ะอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็คุณหญิงก็แบบว่ากลับ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะ ทำอาหารมาใหม่อะไรแบบนี้ก็คุยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณหญิงกับลูกสาวแก เขาเรียกอะไร อยู่ใกล้ชิดคนไข้ติดเชื้อโควิดสามีแก เลย
ไม่ได้
ไม่อยากเอาแพร่เชื้อ ถูกกักตัวอยู่ระหว่างกักตัวทั้งไอ้คุณหญิงคำศรีและกันน้ำอ้อย เขาก็เลยแบบเสียดาย
แต่มี
แต่ตอน 17 นาฬิกาของวันเผาอ่ะเขาพากันนั่งสมาธิที่ห้องพระ นั่งสมาธิระลึกถึงหมอจุงจิงอ่ะ มันมี ที่เด้งกันมา หมอจริงก็เสียงสีว่ามัน มีธรรมะของหมอจุงจิงอ่ะที่หมอจริงเขียนไว้ในหนังสือมันมีอยู่ส่วนหนึ่งเด้งขึ้นมาให้ คุณหญิงยมศรีได้อ่าน เลยแกบอกแปลกมากมันขึ้นมาเอง มันเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์มือถือของแกเองแล้วอยู่ๆมันก็หายไปแล้วหาไม่เจอ แล้วก็ไลน์มาบอกโอ้แปลกแปลกมากอัศจรรย์มากเลย เหมือนมาเตือนว่าไม่ให้มีความไม่ประมาทเนี่ยให้ทำอย่างเนี้ย เดี๋ยวใครขยิบ iPad ลูกตาอยู่ตรงไหนเมื่อกี้มาวางไว้ ดูสิเอามา จำข้อความไม่ได้แล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนของน่าจะเป็นในหนังสือป่ะ หนังสือมันจริงเด้งกันมาเองก็ยังว่าโอ้อัศจรรย์มากนะ ทั้งอยากจะมาบอกระลึกถึงแต่ไม่มีโอกาสมาได้ ในงานเพราะว่า กักตัวอยู่
ค่ะ
คน เยอะรู้จักเยอะมากเลยรู้จักเยอะมาก โอ้เรียกว่า ดังตอนก่อนยิ่งกว่ามีจนมีชีวิต <laughs> ตอนมีชีวิตจะไม่ดังเท่านี้โอ้ยดังจริงๆเป็นเขาบอกว่าเป็นโลกโซเชียลเลยดังในนั่นเลย
ค่ะแต่จุงจิงก็จะมีสองอย่างที่อยากจะให้คุณหญิงจำนงเสียค่ะช่วยจัดทำต่อก็หมายถึงว่าตอนนี้ก็คือ รอที่ว่าเป็นเล่มหนึ่งอะค่ะหนังสือเล่มหนึ่งที่ท่านชยสาโลได้ท่านได้เอาไปดูว่าเนื้อหาที่จุงจิงเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะถูกต้องครบถ้วนหรือไม่เพราะว่าจุงจิงเขาอยากจะฝากคุณหญิงจำนงศรีเนี่ยไปให้กับที่ไม่ทราบว่าให้กับพระที่ภูฏานแล้วก็กับที่บังคาเทศรู้สึกค่ะแล้วก็เดี๋ยว ท่านก็อยู่ระหว่างเพราะว่าท่านชยสาโลยังรูปไม่เสร็จนะคะ
ก็ ตอนที่อยู่ในงานศพนะงานเผาศพอะเมื่อวานเนี้ย มีหมอท่านหนึ่ง ท่าน ประสานงานที่ทำเรื่องแปลภาษาอังกฤษมนต์ศรีเรื่องหมอเมื่อหมอเป็นเรื่องสุดมะเร็งสุดท้ายกับ ที่ว่าประสานงานเดินเรื่อง ให้กับท่านเจ้าสาโลกับหมอทุกจริงเนี่ย ท่านมาภาวนาตัวไว้ว่าเดี๋ยวนี้มันจะเสร็จแล้วหนังสือมันรู้สึกจะใกล้เสร็จแล้วนะ ภาษาอังกฤษเนี่ย เลยก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์หลวงตาก็ให้ขอเบอร์โทรศัพท์ให้กับพระพุทธถากไว้กวดต่อไป เดี๋ยวเขาเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะโทรมาบอก อ๋อเดี๋ยวก็เพิ่งจะรู้ว่าหมอจริงให้จะให้ไปมอบให้แก่คุณหญิงเจียมนงศรีเนาะ ได้เดี๋ยวให้คุณหญิงเจียมนงศรีช่วยดูทีหนึ่ง แล้วก็จะได้ให้ท่านสนิทกับทางประเทศภูฏาน ก็จะได้มอบภูฏานแล้วก็บังคลาเทศ เป็นหนังสือ2เล่มนะความจริงนะถ้าแปลแดง2เล่มนะ อีกเล่มนึงใครรับภาษาแปลก็ได้เล่ม2เยอะมากเลยต้องเกือบกี่หน้านะ200กว่าหน้าอันนั้นจะโอ้โหแต่ลำบากอยู่อันเนี้ยแต่ถ้าเมื่อหมอมะเร็งสุดท้ายมันบางอะแปลง่าย แต่หนังสือก็โชคดีมากนะ คือ หมอจุ๊จิง สิ้นชีวิตแล้ว2 วันแล้วสวดศพ3 วันเองอะหนังสือเพิ่งจะเสร็จนะ เล่มที่2อะโอ้โหแบบว่าเร่ง แบบว่า แผ่นมันยังกระจายกระจายมาเลยมาเข้ามาทำเล่นอัดใส่กาว โอ้เร่งจนกระทั่งเสร็จทันเวลาเลยเนี่ย เห็นว่ามาแจกในงาน ศพพอดีเลยประมาณนี้ หลวงตายังไม่เห็นเลยอ่ะ นี่ยังจะว่าจะขอดูหนังสือยังไม่เห็นหนังสือเลยนะเนี่ย เพราะว่าไปในงานเนี่ยไม่ได้เขาไม่ได้แจกพระ ฮะ เขาแจกแต่โยมพอพระเดินขึ้นบันไดลงบันไดหน้าไม่แจกเราก็ยังสงสัยไม่มีใครเอาหนังสือมาแจก หรือว่า หลวงพ่อกันหากับคณะของพระที่ไปกันทั้งหมดในงานไม่มีใครได้รับแจกหนังสือ ได้ไหม คือที่แจกหนังสือเข้าไปอยู่ตรงบันไดฝ่ายฆราวาส แต่พระเนี่ยเดินขึ้นบันไดหน้าแล้วก็ลงบันไดหน้าเลยไม่มีใครเอาหนังสือมาแจกพระไม่ได้หนังสือนะ เนี่ยหลวงตาก็เพิ่งจะเห็นหนังสือตัวจริงนะฉบับจริงแต่นั้นฉบับไอ้อ่านไปแล้วตรวจนะตรวจร่าง นี่เดี๋ยวเปิดของคุณหญิงจำนงศรีให้ คุณหญิงจำนงศรีเขาเขียน ถึงหมดทุกจริงเขียนดีมากนะเขียนถึงดีเขียนดีมากเอาตั้งแต่ตอนที่เขียน คุณหญิงจำนงศรี เจ้าของโรงพยาบาลจากสุรัตนินเขียนถึงหมดทุกจริงดีมากนะ เอาที่คุณหญิงจำนงศรีเขาเขียนตั้งแต่ถึงหมดจริงกันใครอ่านหน่อยสิ ตาดีๆใครเสียงว่าเพราะ อ่านได้ไหมหนูไอ้เนี่ยตาดีเด็กน้อยสุดเลยเนี่ย30อายุน้อยสุดอ่านอ่ะ
ค่ะ เมื่อคืนวานนี้ คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตอนประมาณตี 3 อาจารย์แพทย์หญิงชุษณา ข่ายม่าน สิ้นลมหายใจในวัยเพียง 37 ปีที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพื่อนๆคนที่รักและใกล้ชิดเรียกเธอว่าจุ๋งจิ๋ง จุ๋งจิ๋งเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเม็ดเลือด และเป็นอาจารย์แพทย์ในศูนย์ชีวาภิบาล โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เธอเต็มใจร่วมงานเกี่ยวกับชีวิตระยะสุดท้ายของชีวามิตรเสมอมา ป้าศรีรักเธอมากนอกจากรักแล้ว ป้ายังนับถือเธอเป็นอย่างยิ่งด้วยใจจริง เธอมีใจอันใสสะอาด หนักแน่น อาจหาญ ใจที่เต็มไปด้วยความรักและเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก เธอซื่อตรงต่อหน้าที่การงาน ดำเนินชีวิตอย่างงดงามบนพื้นฐานความสมดุลของโลกและธรรม ป้าศรีรักเธอมาก ปัญญาทางธรรมของจุ๋งจิ๋งนั้น ล้ำลึก ราบเรียบ อ่อนโยน สดใส ปราศจากการวางทีท่า เธอดำเนินชีวิตระยะสุดท้ายอย่างสง่างาม ในความเป็นธรรมดา ผ่านความเจ็บ ความปวด ความอึดอัด ความไม่สบาย นานาประการทั้งกาย ทางกาย ไปสู่ความตายที่พร้อม ที่ไม่ค้างคา อันเป็นแบบอย่างที่ตัวป้าศรีเองจะเก็บรักษาไว้ในใจ จนกว่าจะถึงเวลาของป้าเอง ในช่วงเวลา 3-4 ปีที่เรารู้จักกัน ถึงป้าจะอายุมากกว่าจุ๋งจิ๋งถึง 46 ปี แก่กว่าคุณพ่อคุณแม่ของจุ๋งจิ๋งถึง 10 กว่าปี ใครจะเห็นว่าแปลกไหมหนอ ที่เราคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนวัยเดียวกัน เวลาที่ได้พบกัน ได้คุยกันครั้งใด จะรู้สึกแจ่มใสสะอาดใจ ยิ่งกว่านั้น ป้าศรีรู้สึกว่าจุ๋งจิ๋งเป็นครู เป็นตัวอย่าง เป็นกำลังใจ จุ๋งจิ๋งก็คงรู้ว่าป้ารู้สึกอย่างนั้น ภาพนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้พบกัน วันที่ 3 มิถุนายนนี้เอง จุ๋งจิ๋งเตรียมภาพสีน้ำมันที่ตั้งใจวาดให้ป้าศรี คงไม่ผิดที่จะบอกว่าเป็นภาพสีน้ำมันภาพสุดท้ายที่เขาวาด จุ๋งจิ๋งบอกว่าวาดเป็นรูปเณรกำลังก้มหน้าอ่านหนังสือในแสงเทียน เพราะนึกถึงป้าศรีว่าเป็นเหมือนเณรน้อยที่สนใจจะเรียนรู้อยู่เสมอ เล่าถึงตรงนี้ก็ยืนยันตามที่เคยนึกไว้เลยว่าจุงจิงเองก็ไม่ได้รู้สึกถึงความต่างวัยของเราสักเท่าไหร่ ดูเหมือนว่ามิตรภาพของเราอยู่ในมิติที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลา และณขณะนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วย คืนนี้ไม่ได้ไปงานสวดอภิธรรมให้จุงจิง เพราะป้ากำลังกักตัวเป็นวงหนึ่งของโควิด แต่ก็ไม่ได้เสียดายที่ไม่ได้ไป ความเป็นกัลยาณมิตรไม่เกี่ยวกับมิติของพื้นที่และเวลา time and space เขียนทั้งหมดนี้จากใจจริงๆ ถ้าพิมพ์ผิดหรือดูประโยคเลอะเทอะอะไรก็ขอโทษด้วย เป็นการเขียนที่ลื่นไหลถึงเพื่อนรักป้าศรี
เขียนได้ดีมากเลยนะเขียนดีแล้วก็มีอีกอ่ะของผู้หญิงยนศรีเมื่อวานไม่เห็นเมื่อวานวันเผา
อันนี้ของคุณจำนงศรี ตอนหนึ่งจากเห็นทุกข์เห็นธรรม บันทึกธรรมของแพทย์หญิงชุษณาขายม่านจุงจิง วันที่ 7 กันยายน 2564 อ่านที่หลวงตาส่งมา พระพุทธองค์ไม่เคยตรัสว่าสิ่งใดบ้างที่เป็นของเรา ท่านมีแต่ตรัสว่าสิ่งใดบ้างที่ไม่ใช่เรา ประโยคเดียวเหมือนผ่ากลางปล้องของสังขารทั้งหมด ทะลุความปรุงแต่งไปหมดสิ้น ทั้งๆที่กำลังเล่นมือถือพิมพ์ไลน์คุยกับคนโน้นคนนี้อยู่ ไม่ได้ตั้งใจจะปฏิบัติใดๆทั้งนั้น ก็กดดูไปเรื่อยๆว่าหลวงตาส่งอะไรมาบ้าง อ่านแค่ผ่านๆพอเจอประโยคนี้ มันหยุดและพิจารณาตาม น้ำตาไหลไม่หยุด สิ้นคำบรรยายแค่ประโยคเดียว มาในเวลาที่ไม่คาดหมาย ประโยคเดียวก็เกินพอแล้วเจ้าค่ะ
มันต้องโตะหน้ามั้ง หญิงจำนงศรีว่าหลวงตาเจ้าค่ะเมื่อวานนี้ อยู่โพสต์นี้ก็โผล่มาให้โยมเห็นบนเฟซบุ๊กค่ะ โยมก็แชร์มาไว้ที่หน้าเฟซบุ๊กของโยมมาวันนี้หายไปแล้วโดยไม่ได้ลบเลยค่ะ ก็ดีที่ถ่ายรูปส่งให้อ้อยไปก๊อปปี้มาส่งให้หลวงตาแปลกจัง วันนี้ตอน 5 โมงไม่ได้ไปงานของหมอจุกจิงแต่นึกถึงเขาและนั่งสมาธิในห้องพระ บ้านอ้อยเจ้าค่ะอ้อยก็นั่งด้วย นี่ก็ เขียนต่อมาอยู่ๆก็เด้งมาพวกธรรม มาปรากฏ ก็เชื่อมโยงไป มีคนรักเยอะเหมือนจริงนี่ แล้วก็มีคนนี่ก็ ที่จันทิมาลงพิมพ์ว่ามีคน ถวายปัจจัยร่วมพิมพ์หนังสือหมอจริง มาเรื่อยๆคนตาให้พิมพ์ได้เต็มที่ ชุดแรกก็พิมพ์ 5,000 เล่ม พวกบอกว่าพวกหมอที่ทางโรงพยาบาลพวกไอ้ศูนย์มะเร็งอะไรขอไว้ก็ให้หมดอ่ะ ขอตามโรงพยาบาลต่างๆก็ให้ไปหมด เนาะ อย่างเดี๋ยวถ้าขอไปทางพ่อแม่หรือน้องสาวหรืออะไรหรือเพื่อนๆอะไรใครขอมาตามโรงพยาบาลน่ะเอาไปให้ได้นะ เดี๋ยวกลับสิงห์บุรีเอาหนังสือติดไปก็ได้ เนาะ
ตอนแรกที่หนังสือเสร็จใหม่ๆประหลัดหนงเอาไป200เล่มเจ้าค่ะได้เอาไปให้ที่โรงพยาบาลที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ละ20เล่ม30เล่มเจ้าค่ะ เอาไปไว้ที่โรงพยาบาลแล้ว ก็จะมี ที่ขอมาอีกเรื่อยๆเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็ไปได้ไปตามโรงพยาบาลเนาะ
เจ้าค่ะโรงพยาบาลเจ้าค่ะ
ไม่พอก็มาที่นี่ที่โรงพิมพ์ก็ได้เนาะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเขาเยอะๆก็ต้องไปขอพิมพ์เพิ่มที่โรงพยาบาลเอง ถ้ามันมากเป็นพันๆเล่มอะไรเงี้ย500เล่มขึ้นไปหรือพันเราก็ไม่ทราบเราจะไม่รู้เลยเวลาขายหนังสือเล่มเท่าไหร่ ก็ถ้ามันมากๆก็ต้องให้ เขาพิมพ์ ให้เขาพิมพ์เพิ่มเอง เนาะ แต่มันไม่มากมาเอาเลย
อ๋อ อยากจะช่วยค่าพิมพ์ให้กับหลวงตา นะครับเพราะว่าทาง แม่ก็คิดว่า อยากจะช่วยสัก300,000แล้วเดี๋ยวบริจาคให้หลวงตาช่วยในงานครับ
สาธุจ้ะพ่อกับแม่จริงๆนะ
ครับ
ถวายเงินร่วมพิมพ์หนังสือมาจริงๆ300,000 บาทสาธุอนุโมทนาพุทโธ ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
เดี๋ยวนี้ด้วยเธอ
เดี๋ยวนี้ด้วยเถิด
สาธุ
สา
สบายแล้วพิมพ์ไม่อั้น อ้าวมีอะไรไหมแล้วมีใครไหม นี่ก็เพิ่งเห็นเนี่ยหนังสือหมอจริงเล่มสอบเพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ยในฉบับเนี่ย เพิ่งจะเห็นเนี่ยเนาะ รูปเล่มสวยมาก หมอจริงวาดภาพเองหมดนะ รูปเล่มสวยงดงาม โอ้นี่มีหลายหลายแผนกหลายคนช่วยกัน เร่งช่วยกันเต็มที่เลยพวกคณะแม่ชีอาจารย์ช่วยสอนอาจารย์มุ้ยพวกทีมงาน ท่านพวกผู้สาท่านหมีท่านพิพัฒน์ ช่วยตรวจพิสูจน์อักษรอะไรแล้วก็ช่วยหลายคนทีมงานเนี่ยช่วยกันตรวจ หลวงตาก็ตรวจไปเบื้องต้นให้ ตรวจจนละเอียดตรวจมาแล้วล่ะแต่มันไอ้ที่ไปมองไปหนังสือเต็มรูปเล่มไม่เห็นเพิ่งจะเห็นวันนี้ ว่าไปงานไม่ได้ หนังสือดีมากเลย เห็นว่าคนที่มาในงานนะมุ่งที่ตั้งใจมาเอาหนังสือก็เยอะ ใช่เห็นว่า ตั้งใจมาเอาหนังสือไปเยอะเลยทางโรงพยาบาลจุฬาก็ขอไปเยอะ เราบอกให้ไปเลยให้ไปเลยเอาไปไว้ที่วัดเตรียมไว้ มันมีใครไหมมีใครอยากพูดอะไรไหมยังมีไหมมีอะไรหรอ
พอดีอาจารย์ดารินนะคะอาจารย์ดารินหลวงตาจำได้ไหมคะที่อยู่ในห้องตอนค่ะ อาจารย์ก็ได้แบบว่าทางญาติอาจารย์ค่ะบริจาคมาในครอบครัวอาจารย์รู้สึก 50,000 2 ครั้งค่ะแล้วก็
ใช่ใช่ โอนเข้าบัญชีหลวงตาแล้ว
ใช่ค่ะค่ะ
โอนเข้าบัญชีใช่ใช่โอนแล้ว ก็ไปในงานนั่นแหละไปกัน เห็นอาจารย์ผู้ชายแล้วอาจารย์ที่ว่ามีหมอผู้ชายก็ไปเป็นประธานน่ะ
ไปทุกวัน
เป็นประธานทอดผ้าคนแรกคนเดียวเลย
ค่ะ อาจารย์พรเอกค่ะเป็นหัวหน้าของหมอจิงค่ะ
นั่นคนเดียวเลยเป็นประธานทอดผ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอามีใครมีพูดอะไรไหมมีไหม วันนี้ก็เป็นวันที่พูดถึงหมอจริง เลยทั้งวัน แล้วเราก็ไป เอาอัฐิไปวางแล้วพวกเรา มาคัดนะเอาไปเอาไอ้เจดีย์มา แล้วก็ ไอ้อะไรนะมี อันไหนที่ตักที่มันไม่ชอบได้ใหม่แต่ว่าช้อนใหม่เลยนะ เอามาตักมาคัดดูสิเอาแว่นมา เอาเจดีย์มาเจดีย์ที่ห้องมาเดี๋ยวที่เหลือเราก็ไป คืนธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุอากาศ เดี๋ยวเตรียมตัวเนาะเดี๋ยวมาช่วย คัดก่อนแล้วก็ เอาไป บรรจุธาตุตามธรรมชาติคืนธรรมชาติ